สวัสดีค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวยเนาะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ทั้งช่องจะพามาตามเลขความฝัน ของเซียนสมุทรสาครค่ะ เซียนสมุทรสาครประจำช่องเฮาเนาะค่ะได้ข่าวว่าเพิ่นฝัน ดีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมปกติแล้วเซียนถ้าเพิ่นฝันเพิ่นจะเป็นคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะ เพิ่นแปลความฝันเพิ่นก็จะแปลแม่นเนาะค่ะสำหรับเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นก็จะพามาเบิงเลขสูตรคำนวณของเซียนก่อนนะคะ ปกติแล้ว เซียนเพิ่นจะให้เลขสูตรมาต่อจาก หลังจากเลขออกเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้า เลขรัฐบาลไทยออกปุ๊บนะคะมือต่อมาเพิ่นกะปล่อยปรับเลยนะคะ สำหรับเลขสูตรเซียนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชม ตั้งแต่ออกกับช่องเฮามากะเข่าตลอดนะคะมีงวดที่ผ่านมานะคะ หลุดงวดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมกระโดดไปจนฮอด ลาวเลยเนาะค่ะ สำหรับเลขเซียนสมุทรสาครงวดที่ผ่านมานะคะปกติแล้ว เลขของเพิ่นเนาะค่ะโดนๆจะหลุดเทื่อนึงแล้วก็จะเข้าต่อเนื่องเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เป็นที่น่าจับตาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมา เลขรัฐบาลไทยหลุดเนาะค่ะ งวดนี้ นี่แหละค่ะที่เป็นที่น่าจับตาเพราะว่าหลุดแล้วเพิ่นก็มักจะเข้าต่อเนื่องเนาะค่ะท่านผู้ชมและที่สำคัญเนาะค่ะ เลขของเซียนเพิ่น ส่วนมากเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมจะเข้า3โต แตก3โตดูเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะ เลขสูตรเพิ่นก็เฮ็ดได้แม่นยำให้เพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขสูตรของเซียนเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้มาชุดเดียวหางเดียวคือเก่าค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นให้มาเนาะค่ะมี7กับ3เนาะค่ะ เพิ่นเด่นให้ที่7เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขเซียนเพิ่นเด่นให้ที่7ค่ะ เพิ่น ตัดออกมาเล่นให้นะคะคือ27กับ37นะคะ โตกันคือ23นะคะท่านผู้ชม ก็คือชุดเดียวนี่แหละค่ะเพิ่นให้ตัดเล่นนะคะให้กลับไปกลับมานะคะท่านผู้ชม และมื้อนี้จะได้ตัวเลขแนวทางตัวใดเพิ่มเติมแน่นะคะสำหรับเลขความฝัน ของเซียนสมุทรสาครนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้ FC แฟนช่องเฮา ไปรับชมรับฟัง จากปากของเซียนพร้อมๆกันนะคะ ให้เซียน confirm ให้นะคะท่านผู้ชมว่า เพิ่นฝันดีแล้วไปแล้วก็ความฝันเพิ่นเป็นแบบใดเนาะค่ะ ให้เซียนเพิ่นเป็นคนเล่าค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแพร พารวยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ได้ข่าวว่าเซียนฝันดีแล้วเนาะ
ครับฝันแล้วครับ
ค่ะ ทางช่องตั้งหน้าตั้งตารอเลยค่ะเซียน ฝัน
ครับ
ค่ะเซียนฝันหลายวันหรือยังคะ
ฝันเมื่อวันพระน้อยนะ
ค่ะค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมานี้เนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วได้ฝันคืนวันพระแล้วได้ฝันเพิ่มไหมเซียนหรือไม่ได้ฝันเพิ่มเลย
ไม่ได้ฝันเลย
ค่ะ อ๋อ หลังจากที่เซียนปล่อยเลขสูตรมาแล้วก็ พอเซียนก็มาฝันคืนวันพระทีเดียวเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นฝันที่ดี
ครับฝันดีอยู่
ค่ะ ฝันว่ายังไงมั่งเนาะค่ะ
ฝันว่า โดนจับ
ค่ะน่ะ
ฝันว่าโดนตำรวจจับ
ค่ะ เซียนฝันว่าโดนตำรวจจับ
ฝันว่า
ค่ะ
ใช่
ตั้งแต่ทีแรกเป็นยังไงมั่งเนาะเล่าให้ FC แฟนช่องเราฟังหน่อยค่ะ
ตอนแรกก็นอนตอนประมาณตี 3ประมาณตี 3ตี 4นี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็หลับแล้วก็ฝันว่าเข้าไปในป่า
ค่ะ
ขึ้นไปบนภูเขานั่นน่ะ ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ลงห้วยมาแล้วก็ที่นี่ มาเจอถนนใหญ่แล้วก็อันนี้ ตำรวจสองคนก็ รอดักอยู่ใต้สะพานดอย ใต้สะพาน มันจะมี ทางด่วนน่ะทางด่วนข้างบนแล้วก็ ตำรวจมันรออยู่ข้างล่างนั่นน่ะ ทีนี้พอเราลงไปมีเราถามคนแบบเป็นญาติพี่น้องกันนั่นแหละ
อืม ค่ะ
ลงไปข้างนั้นก็ ตำรวจจับโดนจับแต่ว่าจับผมคนเดียวนะ
ค่ะ
สองคนนั้นไม่จับ
อ๋อ ตำรวจจับเซียนคนเดียวเพื่อนไม่จับ
ใช่ใช่ไม่จับเลย
ค่ะ
สองคนนั้นก็ยืน ดูอยู่เขาก็ไม่เลยพูดอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวมาจับผมว่าเร็วว่าผมฆ่าเอายาบ้าไปส่งใครอะไรยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ อ๋อ ในฝัน
พันอะไรก็ไม่รู้ก็พันแปลกๆไม่เคยพันในแบบนี้ว่า
ค่ะ
ก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกตำรวจว่านี่มาจับผมทำไมผมไม่เคย สูบไม่เคยเรียนไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยนะพวกนี้สาบานได้ก็ได้ว่าอย่างนี้
ค่ะ แล้วโดนตำรวจจับคนเดียวเลย ตำรวจที่มามี
จับคนเดียวเลย
ค่ะตำรวจที่มามีสองคนเหรอคะเซียน
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่เลขเราจะแตกอีกแล้วเหรองวดนี้
เออก็ว่าอย่างนั้นแหละผมก็เลยว่าสงสัยเรียกมันจะแตกงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อข้างก่อนก็พันเห็นโดนจับ ตอนนั้นก็แตกเนาะ
ใช่ แตกสามตัวเลยเดี๋ยวแอดจะให้ดูย้อนหลังเนาะสำหรับงวดก่อนโน้นเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ที่เซียนฝันว่าโดนตำรวจจับ
ใช่
งวดวันที่1 สิงหาที่ผ่านมานู้นเนาะเซียนเนาะ
ใช่
นี่ค่ะ นี่หลักฐานเลยเนี่ย แอดเตรียมพร้อมไปเลยเนี่ย งวดก่อนโน้นที่เซียนฝันว่าโดนตำรวจจับใส่กุญแจมือเนาะค่ะเซียนเลขความฝันของเซียนก็มา14นะคะแต่แล้วก็เลขสูตรของเซียนที่เซียนปล่อยไปก่อนหน้านั้นนะคะ
ใช่
เข้า 3 ตัวด้วยค่ะ
ใช่ใช่
งวดวันที่1
ใช่
สิงหาค่ะท่านผู้ชม นี่คือหลักฐานของจริงเลยและเซียนก็ปล่อยชุดเดียวหางเดียวเน้นๆด้วย เลขเซียนให้มารอบแรกนะเซียน เลขเซียนให้มา
ใช่
459เลขออก
ใช่
594สลับกันค่ะท่านผู้ชม แล้วงวดนั้นพอปล่อยปุ๊บเซียนก็ฝันว่าโดนตำรวจจับแบบนี้นะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
รอบนั้นเซียนก็บอกว่าพอเขาจับเสร็จเซียนก็หลุดออกมาได้เนาะเซียน
ใช่ใช่
ก็ เลขเราก็แตก3ตัวเลยนะคะงวดนั้นแล้วก็เลขความฝันก็เข้าด้วยเข้าข้างล่างเรียกเลขเซียนปล่อยมารอบแรกแตก3ตัว
ใช่ใช่ ใช่
ตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมคือกลับไปเพราะว่าเซียนเน้นให้ชุดเดียวหางเดียวนะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
ใช่เหมือนงวดนี้เลยแล้วงวดนี้ก็ หลุดได้เขาปล่อยเหมือนกันใช่ไหมคะเซียน
ใช่ครับปล่อยเหมือนกัน
โดนจับโดน
คุยไปคุยมาเขาก็ปล่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ โดนสับจับเสร็จก็ปล่อยด้วย
เพราะว่าปล่อยก็ถึงได้
ค่ะ
ใช่
งวดนี้น่าจะมีลุ้น3ตัวอีกแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
แล้วก็จะมีเรียก ตีเพิ่มอีกทางหนึง
ค่ะ ค่ะ เลขสูตรใช่ไหมคะเซียน สูตรคำนวณค่ะ
ใช่ใช่ เลขสุดคำนวณแล้วก็
ค่ะ
งวดนี้ก็ตีเลยตรงกับตัวนั่นแหละตัวเดิมอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแล้วความฝันเซียนแปลว่ายังไงมั้งคะ
ก็ เพราะว่ามีเรามีสามคนใช่ไหม
ค่ะ
ตำรวจก็มีสองคน
ค่ะ
แล้วก็ ตำรวจจับก็มันเป็นเจ็ดอะไรเนี่ยก็เลยตี เป็น327ตัวเดิมเลยนะ327 372นั่นแหละ
อ๋อ งวดนี้เซียน ตีเป็น327เหรอคะ ที่โดน
ใช่ใช่ใช่
ที่ความฝันนะเซียน
ใช่
ความฝันแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ความฝันตีเป็น327ตำรวจ2คนแล้วก็โดนจับก็ตีเป็น7เนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ แล้วมีหางเดียวเหรอคะ
แล้วก็มีเพิ่มอีก เพราะว่าตำรวจมันมีสองชื่อเนาะก็เลย
ค่ะ
เราสามคนก็ตีเป็น377นี่แหละ
แล้วก็มี377นะเซียนเนาะ
ใช่ใช่
377ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ตัดเด่นสองตัวก็มี27 37แล้วก็77นะครับ
ค่ะ มี27 37แล้วก็77เนาะที่เซียนตัดให้2 ตัวนะคะเซียน
ครับ ใช่ กันไว้ตัวกันมันเป็น32นั่น เผื่อมันมา
ตัวกัน32เผื่อมาค่ะ
อืม
ไม่แน่เนาะเซียนเนาะเป็นไปได้ทุกอย่างเนาะตัวเลขเนาะ กันไว้ 32อีกตัวหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ มันเลขก็น้อยชุดน้อยหางเนาะเซียนแล้วก็ตรงกันอีกแล้วนะคะเซียนงวดนี้เนาะ
ครับ
นี่คือเลขสูตรของเซียนค่ะเนี่ยเอามาให้ดูข้างๆกันเลยค่ะ
ครับตรงกันอีกละ
เลขสูตรที่เซียนให้มารอบแรกเนาะ เซียนก็ให้มาชุดเดียวหางเดียวเน้นๆนะคะคือ 327ค่ะก็ตัดเล่นตัวเดียวกันเลยค่ะเซียน
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
ก็เท่ากับเราเพิ่มมาแค่ชุดเดียวคือ377เนาะเซียนเนาะ งวดนี้
ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็สูตรคำนวณของเซียนที่เซียนเพิ่มมา มีตัวไหนมั่งนะคะ
มี อันนั้น เอาเป็น ล่าง14 1441
ค่ะ ค่ะเซียนเดี๋ยว เอาใส่ตัวสูตรคำนวณแล้วกันนะ ล่างนะเซียนเนาะเน้นล่างนะคะ
อ่า ใช่
เน้นล่าง
เป็นล่าง
มั่นใจเหมือนเดิมนะตัวนี้เนาะ
ครับ
1441ค่ะ ชุดเดียวหางเดียวเนาะเซียนกลับไปกลับมานะคะ
เดียวหางเดียวครับ
ค่ะ สำหรับงวดนี้ เดี๋ยวแอดทวนตัวเลขของเซียนนะคะ
ครับ
สูตรเลขคำนวณของเซียนที่เซียนให้มารอบแรกนะคะ คือ327ค่ะและที่เซียนให้ตัดเล่นคือ2772แล้วก็3773ตัวกันคือ23นะคะเซียน ชุดเดียวหางเดียวเน้นๆค่ะตัววิ่งตัวเด่นที่เซียนให้คือ7กับ3แล้วก็เซียนเน้นให้คือเลข7นะเซียนนะ
ครับ
งวดนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เลขล่างนะคะที่เซียนมั่นใจค่ะ
ครับ
ชุดเดียวหางเดียว ที่จริงเราจะปล่อย
ครับ
รอบแรกแต่เรายังไม่ปล่อยนะเซียนเนาะก็เลยมาปล่อยคลิปนี้เป็นคลิปโค้งสุดท้ายของทางช่องเราเลยค่ะ
ครับ
คือ 1441ค่ะตัวนี้เซียนก็มั่นใจว่าถ้ามาน่าจะมาล่างเนาะเซียนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะแต่ถ้าใครมีทุนเนาะเซียนก็ซื้อบนติดไว้หน่อยเนาะเผื่อมันจะโดดไปบนเนาะเซียนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ มีเลขความฝันของเซียนค่ะที่เซียนฝันว่าโดนตำรวจจับเนาะก็ตีเลขได้
ครับ
ชุดเดียวหางเดียวคือ327แล้วก็327นี่มันเป็นตัวเดียวกันกับเลขสูตรเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกหางหนึ่งเนาะที่มันไม่เหมือนกันก็คือ377ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็เซียนตัดเล่นให้ก็คือได้ตัวเดียวกันคือ27 37แล้วก็77คือตัวเน้นเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็กันไว้เหมือนเดิมคือ32คือซื้อหวยเราก็ต้องซื้อแล้วก็กลับด้วยเนาะเซียนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ นี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของ เลขเซียนทั้งเลขสูตรทั้งเลขความฝันในงวดวันที่1ตุลาคม 2565นะคะเซียน
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะเซียนเนาะมั่นใจไหมคะ
ครับมั่นใจเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเราฝันแบบนี้นานๆเราจะฝันทีเนาะเซียนเนาะฝันว่าโดนจับค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ขอให้ทางช่องเราแตกปังๆยกช่องอีกเนาะเซียนเนาะ
ครับผมขอให้ช่องแพรพารวย
ค่ะ
FC ของแพรพารวยเฮงๆปังๆนะครับขอให้ถูกหวยร่ำรวยเงินทองกันเยอะๆนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะขอให้ความอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะ ขอให้ทางช่องเราแตกปังๆยกช่องนะเซียนนะ
ครับผม
ค่ะทางช่องก็ขอขอบพระคุณเซียนมากๆค่ะที่มาแบ่งปัน
ครับ
แนวทางให้ FC แฟนช่องเราค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลเนาะค่ะ ของเซียนสมุทรสาครในงวดวันที่1ตุลาคม2565นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็ได้มาตามความฝัน เลขของเซียนสมุทรสาครเนาะค่ะท่านผู้ชม เซียนก็ฝันดีเนาะค่ะ ฝันว่าถูกตำรวจจับเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่คือนิมิตหมายที่ดีอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมนิมิตหมายที่ดีค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเซียนเพิ่นจะเป็นคนที่ฝันแม่นล่ะค่ะ แปลตัวเลขได้แม่นยำเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนหน้านั้นเนาะค่ะที่ทางช่องเฮาเอาตัวอย่างให้เบิ่งไปแล้วเนาะค่ะที่เซียนเพิ่นฝันว่าถูกตำรวจจับเนาะค่ะท่านผู้ชมเลขออก3ตัว เต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนั้นเนาะค่ะกลับไปกลับมาก็คือตรงๆเลยค่ะได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะสำหรับงวด วันที่1สิงหาที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นฝันว่าถูกตำรวจจับคล้ายๆกันเลยค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นก็แตก3ตัวตรงๆเนาะค่ะ และงวดนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะค่ะเซียนเพิ่นก็ฝันดี อีกแล้วเนาะค่ะฝันว่าถูกตำรวจจับคือเก่าเนาะค่ะ ทั้งช่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องเฮามีโชคมีลาภในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ที่จะถึง ขอให้ร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคน ขอให้เลขทั้งช่องเฮาแตกปังๆยกช่องเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ